คือจริงแปลว่าหัวข้อวันนี้เนี่ยเราคุยกันคาบเกี่ยวระหว่างคำว่าเด็กเส้นกับ connection
อ่าใช่
อะไรอย่างนี้
ถ้าเราเอาประเทศทั้งหมดมาเรียงกัน คิดว่าประเทศไทยเนี่ยมีอันเนี้ยอยู่ในแนวอยู่ในขั้นเยอะ มันเป็นวัฒนธรรมสมัยก่อนไหมเรื่องนี้ โรงเรียนสมัยก่อนนะเข้ายากมาก
ทำไมอะประตูมันล็อกหรือว่าอะไร
ทุกคนอยาก เออเออประตูล็อกด้วยประตูล็อกก็เขาอยากปีนแม่งเลย <laughs> เริ่มตลกตั้งแต่คำถามแรกเลยเหนื่อยเลยกู
ไอ้คำว่าเส้นสายเนี่ยมันมันก็ไปพ้องกันกับเรื่องระบบอุปถัมภ์แปลว่ามันต้องมีลำดับชั้นในสังคมเยอะใช่ไหมมันมีเจ้านายมีขึ้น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 ไปเนี่ยนั่นแปลว่าอิทธิพลของชีวิตเราอ่ะมันก็ถูกกำหนดโดยคนที่เขาสูงกว่าเรา
อืม อืม
มันเหมือนกับคนที่ก็บอกว่า know how ใช่ไหมไม่สำคัญเท่า
อืม
know who
อืม
connection เนี่ยมันมันเป็นไปได้ตั้งแต่ว่าเรารู้จักกันหรือว่าเราไปทำความรู้จักเขากับอีกแบบนึงก็คือว่าเรามีความสัมพันธ์กันเหมือนที่แท็บบอกเลยคือมันต้องมีทั้ง
อืม
give แล้วก็ take
ใช่
คือจะ take อย่างเดียวมันจะงงๆอึ้งๆนิดนึง
อีกอันหนึ่งที่ทำได้คือแสดงฝีมือหมายถึงว่าคนมีฝีมือเนี่ยโดยอัตโนมัติเนี่ยมันจะหา connection ไม่ยากเพราะทุกคนรู้เฮ้ยคนนี้มันฝีมือดีเว้ย
ไอ้คำว่าแสดงฝีมือเราจะแสดงฝีมือได้ไงอ่ะ
พบกับรายการแอปเท Dinner Talk ที่จะมาชวนคุยเรื่องราวย้อนวัยเด็กกันอีกครั้งในวันอาทิตย์นี้เวลา สองทุ่มที่ช่อง YouTube Mission to the Moon นะครับ